ครับสวัสดีครับผมชิดเทอร์โบขอนแก่นครับวันนี้ก็ติดเสร็จเรียบร้อยครับบ้านหมี่ ครับห้าศูนย์หนึ่งแปดครับเป็นโบเป็น เอ่อตัวท็อปครับโบ วี จี เอส แต่ว่าไม่เอาเสียงปู้นะครับตัวนี้เอาเน้นเงียบ หมายวัดน้ำมันเครื่องอยู่ที่เดิมครับอุปกรณ์ครบทุกชิ้นสแตนเลสหนาๆปลายท่อสามนิ้วครับ ลงตัวทุกจุดครับ หน้าแปลนไหลกลับให้ไปพร้อมเรียบร้อยครับไม่ต้องยุ่งกับไม้วัดน้ำมันเครื่อง ใช้งานได้เลย มี wastegate คุมครับไม่ต้องกลัวบูชจะไหลครับ wastegate เราเปลี่ยนสปริงเรียบร้อยครับ เปลี่ยนสปริงเรียบร้อย
ครับนี้เป็นสปริงเดิมครับ สปริงเดิมอันนี้สปริงตัวข้างในเราเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยขันน็อตล็อกเพื่อที่จะ เชื่อม ไม่เห็นรอยเชื่อมรอยต่อแล้วเนียนกริบ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บสีครับ
ฟังเสียงกันหน่อยครับ นี้ไม่ไม่ปู้นะครับไม่เอาปู้ครับ เสียงเงียบๆ ก็ประมาณนี้ครับผม ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ ศูนย์แปดหก สามหกสอง เก้าเจ็ดหกศูนย์ ครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ Facebook พิชิตคลินิกยนต์ครับกดติดตามได้แต่ว่าเพื่อนเต็มแล้วแอดเพื่อนไม่ได้ครับกดติดตามติดตามได้เลยครับ อ่าสำหรับ งานสอบถามก็เน้นเป็นการโทรนะครับเพราะว่าอ่าข้อความไม่เด้งครับเพื่อนเต็มแล้วไม่เด้งแล้วครับไม่เด้งไม่เด้ง เน้นเป็นงานโทรครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยศูนย์แปดหก สามหกสอง เก้าเจ็ดหกศูนย์ครับผม เน้นเป็นงานโทรครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปทดสอบกัน
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ยังไง
เออได้อยู่ได้อยู่
เบาไหม แล้วถ้ามีใบไฟ
แต่ต้องสองพันห้าขึ้นไปอ่ะ
ลอย
ลอย
ความร้อนเป็นไงถ่ายความร้อนให้หน่อย
ผมร้อน
ความร้อนได้อยู่ครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย ครับ หลังจากลอง จูนน้ำมันไปประมาณสองรอบครึ่งครับคันนี้ หลังจากทดสอบเมื่อกี้สองไฮเนาะพี่
ยังไง
ครับความร้อนก็ ปกติครับ สองไฮพี่ใช้รอบอยู่เท่าไหร่ครับ
สองพันสองถึงสองพันห้า
สองพันสองถึงสองพันห้า ครับสองไฮก่อนหน้านี้ใช้เกียร์อะไรกันครับ
เกียร์สี่โลกับหนึ่งหนึ่งไฮนี่น้อย
สี่โล หนึ่งไฮน้อยไปไม่ได้หรือว่ามันไม่เหมาะ
หลบ ไม่มันไม่ไหว
มันไม่ไหวอ๋อแล้วตอนนี้
ตีสองไฮ
เป็นไงอาการ
ลื่น
ลื่น <laughs> ไป
ลื่นดี
ได้เนาะ คนดูคนใช้ ครับ ต้องให้ลองลองลึกๆลองยาวๆนี่แหละมันจะได้ชัวร์ มั่นใจเลย ครับ ลื่นเบาก็น่าจะผ่านความร้อนปกติครับสองไฮ เหยียบยกได้เติมมา
เติมมา
ก็ น่าจะเบา มันมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะคุบ มีคุบห้อยท้ายด้วย ก็จะ
เอาลง
มีคุบห้อยท้ายด้วยเมื่อกี้
ยิ่งเอาลงไม่มีน้ำยิ่งไปยากเลย
ยิ่งติดนะ
เออยิ่งติด
อ่ะ
มัน
ก็
มันคัน
ก็ถือว่า
เวลาดินสลัดออก
ลูกค้า happy ครับ
เออ
ถูกใจพื้นที่ลพบุรีบ้านหมี่ครับบ้านหมี่
มันก็ต้อง
ลพบุรีบ้านหมี่ฮะ ลพบุรีบ้านหมี่
ต้องใส่น้ำ
ก็เทอร์โบทางค่ายเราก็มีหลาย step ครับ อย่างโครงซิ่งก็จะมีสี่ step ชุดนี้ลูกค้าขอเป็นแปรผันได้เป็นโบแท้เชียงกงครับ รับประกันหนึ่งปีครับรับประกันหนึ่งปีเปลี่ยนฟรีทุกชิ้น งานสแตนเลสหนาหนาๆเลย แตกหักเปลี่ยนฟรีครับไม่ต้องกลัวบางคนบอกสแตนเลสแตกหัก เสียหายผมเปลี่ยนฟรีทุกชิ้นครับไม่ต้องกลัว รุ่นปัจจุบันผมใช้โครงสร้างใหญ่คอใหญ่ เรื่องหักเรื่องแตกนี่หายครับหายห่วงไม่มีแน่นอนครับ อ่า ก็ประมาณนั้น ครับผม สนใจก็โทรเข้ามาครับศูนย์ แปด หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ชิดเทอร์โบขอนแก่นครับช่างชิดขอนแก่นนะครับวงเล็บเลยชิดมีหลายคนครับช่างชิดขอนแก่นครับ